ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เขาข้างบนนะคะ เขา2112เนี่ยนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องกลับนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นกลับเพิ่นก็โชคดีไปนะคะ ข้างล่างบ่เขาเขาตาเลขวิ่งนะคะเพิ่นให้วิ่ง6เลขออก4 6ล่างนะคะ ข้างบนนี่เลขวิ่งกับเขานะคะ5กับ2นะคะสำหรับเลขดับล่างตรงๆ เลขที่ไม่น่าลงทุนงวดนี้ดับบ่อยู่เด้อค่ะ ของอาจารย์นี่ นานๆที่จะหลุดนะคะ เลขดับนะคะ ถ้าดับแล้วงวดต่อมานี่สิดับอยู่นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1ตุลา2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
อ๋อบ่รบกวนหรอกครับ เพราะว่า
นอนไป
อากาศ กินข้าวก็ได้ครับกำลังสวดมนต์ก็ได้พอดี
โอ้ยหนิงย่านนอนอยู่โทรมาเด็กว่ามันหยังค่ะหลานบ่สบายเพิ่งเอาหลานนอนมาหั่นน่ะเพิ่นเป็นไข้ ก็เลยได้โทรมาเด็กค่ะตอนเพิ่นบ่ทันได้นอนโทรบ่ได้เพิ่นยากไหมคะ
ครับครับ อ๋อบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าปกติผมก็นอนพุ่นน่ะ6 ทุ่มบางมื้อก็บางวันก็ตี
อืม นอน
เฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดหวยอันนี้6 ทุ่มตี 1พุ่นนึงเที่ยวน้องมื้อก็ตี 2พุ่นผมยังนอน
โอ้ นอนเด็กคือกันนนทิยากับบางมื้อก็6 ทุ่มบางมื้อก็5 ทุ่ม แนวทาง
ครับ
ของอาจารย์งวดที่ผ่านมานี่ข้างบนก็เข้าตกกลับมันบ่ค่ะเข้า21ข้างล่างนี่ก็ เข้าเลขวิ่ง
ครับ
สำหรับเลขดับนะ
เด็ก
ค่ะ
ดับบ่อยู่ครับ
ค่ะดับบ่อยู่
ดับบ่อยู่เลย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ดับอยู่ตลอดมีงวด่ที่ผ่านมาน่ะรุด
แต ครับมันก็ผ่านมาหลายงวดแล้วครับ
โดนโดนโดน ค่ะโดนโดนจังจังรุด
เด็กวิ่งบาง ที่ของก็กลับเนาะ
ค่ะ เอาตัวกลับ
ไอ้แค่ข้างบนก็ให้วิ่ง5กับ2เนาะข้างล่างนี่เก้า เฮ้ย6กับ6กับ1
ค่ะ
ก็เขาวิ่งบนล่างอยู่แต่ว่า FC เพิ่นอยู่ในได้เพิ่นก็ไล่อยู่ได้ทั้งวิ่งแล้วนะ
อืมเพิ่นวิ่ง
แต่บางคนมันก็กลับ12มันเด็กบ่งามผมก็เลยตัดออก12นั่น
ค่ะแม่นเลขบ่งามนนทิยาก็บ่มัก เพิ่นให้มาก็บ่ได้ซื้อบ่มัก
ไอ้ ผมก็ได้ตัดออกเป็น21นี่มันยังงามกว่า12กะ1331ยังเสียมันเด็กบ่ออกมันออกยากนะผมก็เลยตัดออก
ค่ะ สำหรับงวดนี้
ครับเอาไหมครับ
ค่ะ เอาไม่ค่ะงวดนี้ตามที่อาจารย์ส่งมาให้ทั้งไลน์นี่มันบ่ค่ะ
เอา ครับครับครับตามนี้แหละครับ แต่ว่าก็สูตรเต็มก็คือเก่าแหละครับ เพราะว่าสูตรเต็มก็25ชุดคัดเหลือเด่นเหลืออยู่15จาก15ผมคัดลงคลิปนี่6ชุด7ชุดครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
อันผู้คน ครับครับเอาเลยครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
นะ1 ตุลาเนาะ
ค่ะ1 ตุลา
ครับ เด่น10บนครับหลัก10บนครับ
ค่ะเด่นหลัก10บน
มี1
ค่ะมี1ค่ะ
มี3
มี3ค่ะ
มี6มี7
มี6มี7ค่ะ
อ้าววิ่ง3ไปวิ่ง1กับ3ครับ
วิ่ง1กับ3บน
ครับหลัก10ครับเอาเลข3ตัวครับ
ค่ะ3ตัวค่ะ
มี415
415ค่ะ
516
516ค่ะ
065
065ค่ะ
ครับ3ตัวนี่3คู่ครับ3ชุดนะครับ2ตัวครับ
เลข3ตัวนี้อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
415กับ516ครับ
415กับ516ค่ะเลข2ตัวเลยค่ะ
2ตัวก็15
15ค่ะ
16
16ค่ะ
65
65ค่ะ
66
66ค่ะ
75
75ค่ะ
74
74ค่ะ
77
77ค่ะ
ครับเน้น2ตัวนี่เน้น15กับ16ครับ
เน้น15กับ16ค่ะ
ครับนี่ตรงๆคือเก่าครับตรงๆแต่ว่าขันผู้คนอยากกลับเองก็แล้วแต่ครับแต่สูตรมันเป็นปักหลักนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็งวดที่แล้วไป21แต่ว่าผมก็ไปตัด12ออกครับผู้คนอยากกลับเองก็ได้เพราะว่าเด็กบ่หลายคู่นี่ข้างบนครับเอาข้างล่างครับ
ค่ะ ข้างล่างค่ะ
ล่างวิ่ง9กับ0
ข้างล่างวิ่ง9กับ0ค่ะ
จับคู่มี96
96ค่ะ
97
97ค่ะ
05
05ค่ะ
07
07ค่ะ
ครับเน้น97กับ07ครับ
เน้น97กับ07ค่ะ
ครับ เอาเลขดับล่างตรงเลขไม่น่าลงทุนคือเก่าแหละครับ
ค่ะเลขไม่น่าลงทุน
ครับตัวกลับซื้ออะไรคือเก่าแหละครับงวดที่แล้วมันหลุดไป
ค่ะค่ะ
แต่ขันหลุดแล้วมันก็ สิบ่หลุดซ้ำอีก
ค่ะ
เอาเริ่มได้ครับ มี
ค่ะ
71
71ค่ะ
75
75ค่ะ
93
93ค่ะ
26
26ค่ะ
88
88ค่ะ
37
37ค่ะ
91
91ค่ะ
48
48ค่ะ
59
59ค่ะ
20
20ค่ะ
60
60ค่ะ
33
33ค่ะ
15
15ค่ะ
82
82ค่ะ
04
04ค่ะ
ครับ15ชุดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1ตุลา2566นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ เลขเด่นหลัก10บนมี1มี3มี6มี7นะคะ วิ่งบนให้1กับ3นะคะ จับคู่4 1 5 5 1 6 0 6 3นะคะ เน้นที่5 1 6นะคะเลข3ตัวบน เลข2ตัว1 5 1 6 6 5 6 6 7 5 7 4 7 7นะคะเน้นที่15กับ16นะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะข้างบนนะคะ สำหรับข้างล่างเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลน9กับ0เน้นที่เน้นน้ำหนักเท่ากันนะคะ จับคู่ให้96 97 05 07นะคะเน้นที่97กับ07นะคะ สำหรับเลขดับล่างตรงๆตรงนี้นะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนล่างตรงๆนะคะ71 75 93 26 88 37 91 48 59 20 60 33 15 82 04นะคะสำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนล่างตรงๆนะคะเลขดับล่างนะคะนนทิยากับทายถ้ำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับเลขบ่น่าลงทุนนี่ก็ ประหยัดทุนไปอีกนะคะส่วนมากถ้ารุดเราจะบ่รุดนะคะเลขดับนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1ตุลา2566นะคะ